สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ FC ครับ FC หายเดี๋ยวนะนี่ครับนี่ครับนี่ FC ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ FC ของผม แล้วเขาก็บอกว่ารู้จักช่อง โอเค พิมพ์ว่าอะไรวะ พิมพ์ว่า
เบอร์สแตท
อะไร
ผมกำลังดูหนังอาร์มสแตทอยู่
พิมพ์ว่า อัด อายปะเนี่ย โอ้ยไม่สนใจเลยคำมันเนี่ย อัดแล้วอัดแล้ว
อัดแล้ว
เอาใหม่ อัด ไปดูแป๊บ
อ๋อจะไปดูช่องเราใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
อะไรก็น่าจะใช่ครับผม ถ้ามีจริงขอให้สปอยเข้ามาตรงนี้ ไปดูแป๊บ
เฮ้ย บอกช่องผมด้วย
คุณแซนเปลี่ยนที่ช่องแล้วเพราะว่า th.store 4 th ครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกครับกากาก ตัวเราเลยครับ แต่ข้อเสียคุณแสงไม่ค่อยออกคลิป ทำไมเราถึงมาเข้าแบบ Blox Fruits อะ แอดหมดเลย ใครก็แอดหมดครับ โหมีคน ตอบกลับเยอะมาก เขียนว่า ผมจะเขียนเล่นนะครับ อ่ะถ้าอยากพิมพ์ไทยครับแจกเลย ให้พิมพ์ว่า0จุด จะเฟ้น x d d d จอยจอยจอยเข้ามาจอยเข้ามา นั่นแหละครับผมแอดไป พิมพ์ว่า พิมพ์ว่าจุดจุดหลอนน้ำหน้าครับแล้วสมมติพิมพ์ว่า สวัสดี จะ ว่า
อันนี้คุณก็ ตัดต่อนะครับ เป็นพิมพ์ภาษาไทยีอ่ะ
สวัสด เอาละครับเขาบอกว่าเอาเรื่อง นี่ครับพิมพ์ว่าเตอไว้ก็ จุดศูนย์ครับศูนย์จุด ลงท้ายด้วยจุดศูนย์นะพิมพ์ได้ครับ
อันนี้คุณก็ตัดต่อนะ
ยกเว้นแต่คำยาวๆมันพิมพ์ไม่ได้นะ
อันนี้คุณก็ตัดต่อนะอันนี้คุณก็ตัดต่อเป็นภาษาไทย
เอาแบบพอดีนะ ไม่ อันท่านผู้ชมลองดูครับคุณแสงพูดไปเล่นถ้าไม่เชื่อผมนะ
คุณเล่นผู้เล่น
ลองไปทำดูยกเว้นถ้าคุณพิมพ์คำยาวๆมันจะไม่ได้นะ
ได้อยู่
พูดจริงนะ
เออ พูดแล้ว
แต่ว่าผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์หรอก ผมเป็นยูทูบเบอร์ครับ ยูทูบเบอร์มันต้องมีผู้ติดตามประมาณล้านคน
ใช่ครับ สักประมาณแสนก็ยังได้หรือว่า
ออกช่วงด้วย
ใช่ไหมสักประมาณแสนก็ยังได้ใช่ไหมคุณก๊อต
โอเคมา ไปเล่นอะไรดีถาม ถามครับว่าเจอไหม ยูทูบเบอร์มันทำแบบนี้ ศูนย์ดิ ดี จริงๆตอนนั้น เออ ดี รอออกคลิป ว่างๆเดี๋ยวไปดู เอาเจอคนดัง อะไรวะ ผมไม่ใช่คนดังวะ พิมพ์ไปครับว่าฮ่าฮ่าอะไร ฮ่าฮ่าฮ่า เจอคนดังออกช่วงด้วยสวัสดี โอ้ผมจะคลิปนี้ จะได้เล่นไหมเนี่ย ต้องพิมพ์ว่า จุดศูนย์จุด เฮ้ยเจอคนดังว่ะ ตอบเขาตอบว่าไม่มีครับ เดี๋ยวคิดว่าอะไรวะ พิมพ์ว่าโปรโมทช่องน้องผมนะครับ
ไม่ต้องโปร
โอเคโอเค เดี๋ยวคุณแสงจะไปบอกช่องของน้องคุณ เดี๋ยวคุณแสงก็ไปบอกช่องของคุณแสงครับแต่ผมจะไปล่อลวงครับจากแมปอื่นๆมา เดี๋ยวผมไปล่อลวงคน จริงๆเราไปเล่นตัดบ๊อบบี้นะครับ อุ๊ย แค่นี้ละลาไปก่อนบ๊ายบาย ฮะ ผมจะเข้าไป ที่เปิด What the fuck ไปละไปละ ผมขอเปิดสิ่งแปลกประหลาด แค่ละคุณแสงก็มีแต่รูมดู เอา